สถาบันตั้งเด่นเป็นสง่า การศึกษาล้ำเลิศเชิดศักดิ์ศรี
โรงเรียนงัวบาวิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ 106 หมู่ที่ 1 ตำบลงัวบา อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม มีเนื้อที่ 35 ไร่ 1 งาน 4 ตารางวา มีจำนวนนักเรียน 215 คน ข้าราชการครูจำนวน 19 คน ปรัชญา สิกขาสัมปุณณชีวิตา การศึกษาย่อมนำมาซึ่งความสมบูรณ์แห่งชีวิต คำขวัญคือ สามัคคีมีวินัยใฝ่ศึกษากีฬาเด่นเน้นคุณธรรม อักษรย่อของโรงเรียนคือ ง ว สีประจำโรงเรียนคือ เหลืองฟ้า เอกลักษณ์คือ ดนตรีพื้นบ้านกลองยาว อัตลักษณ์ประจำโรงเรียนคือ คุณธรรมจริยธรรมนำปัญญา ภายใต้การบริหารจัดการศึกษา โดยนางเพ็ญศรีจันทาหิรกิจ ผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ นางนิรมนภูมิพัชรชัยวงศ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยาฐานะรองผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ นางอารีไปนา รักษาการผู้อำนวยการกลุ่มวิชาการ วิสัยทัศน์ ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา บูรณาการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บริหารจัดการโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน SBMLD ก้าวล้ำศตวรรษที่ 21 ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ลงสู่สถานศึกษาอย่างจริงจัง เมื่อปีการศึกษา 2559 การฝึกอบรมจากนโยบายขององค์การบริหารส่วนจังหวัด และอบรมพัฒนาครู โครงการอบรมพัฒนาครู การจัดการเรียนการสอนบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คุณครูทุกท่านเข้าร่วมอบรม ปีการศึกษา 2562 ได้รับโล่ โรงเรียนพอเพียงท้องถิ่นต้นแบบ ประกาศเกียรติคุณ โรงเรียนพอเพียงท้องถิ่น และรับประกาศสถานศึกษาพอเพียง ของปีพุทธศักราช 2561 โรงเรียนได้เข้าร่วมพัฒนากิจกรรมการจัดการเรียนรู้ ตามโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนจังหวัดมหาสารคาม ตั้งแต่ปีการศึกษา 2561 จนกระทั่งถึงปีการศึกษา 2563 จนปัจจุบัน
ของโรงเรียนค่ะ
เสียงปรบมือครับโอ้โหนี่คือเทพ งัวบา
พี่น้องทางหน้าเชือก มา เบิ่งแย่งกันเด้อ น้องน้องลูกหลานญาติพี่น้องผมนะ บ้านหนองเรือตำบลหนองเรืออำเภอนาเชือก มาดูกองยาวของเราด้วย ตามพวกสีเขามามือสุดท้าย เขามา มือรอบคัดเลือก
มองดูฟ้าครับนางสาว